ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะวันนี้โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีได้ใช้รูปแบบของการรับหนังสือเรียนนะคะด้วยรูปแบบที่ให้นักเรียน walk in นะคะเข้ามาในโรงเรียนหรือจะเป็นตัวแทนผู้ปกครองก็ได้นะคะที่จะมารับหนังสือเรียนให้กับลูกๆนักเรียนชั้นเคลื่อนนะคะก็คือนักเรียนชั้นม สอง ม สาม ม ห้า และม หก ค่ะ นักเรียนมาถึงที่นี่หน้าโรงเรียนก็ต้องตามมาตรการนะคะเมื่อผ่านมาตรการแล้วนักเรียนก็จะไปรับใบเซ็นชื่อ เขาเรียกว่าใบรายการเอกสารจากนั้นนักเรียนก็จะไปต่อนะคะอันนี้คือกลุ่มที่ walk in นะคะแต่ถ้าเป็น มาด้วยรถยนต์นะคะเขาก็จะ drive thru เข้ามาเลยนะคะอันนี้ค่ะเขาก็จะได้รับคำแนะนำจากทางรปภ.แล้วก็คุณครูก็มีระบบมาตรการแล้วก็สแกน อุณหภูมิด้วยทั้งพ่อและแม่นะคะอ่าเราไปดูกันนะคะที่จุด ที่เราจะต้อง ไปรับหนังสือนะคะก็เป็นบริเวณโดยรอบใกล้ๆนะคะเป็นบริเวณโดยรอบใกล้ๆซึ่งแค่วน รอบเสาธง นะคะวนรอบเสาธงเพราะฉะนั้น การที่เราจัดวิธีนี้เราถือว่าให้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครอง นักเรียนนะคะหลากหลายรูปแบบเลยค่ะแล้วก็ใช้เวลาสั้นๆนะคะห้านาที น่าจะไม่เกินห้านาทียิ่ง drive thru ไม่ต้องลงจากรถเลยนะคะก็สามารถที่จะรับหนังสือได้เลยคุณครูแต่ละระดับชั้นซึ่งก็เป็นครูหัวหน้าระดับ แล้วก็เป็นประจำชั้นนะคะที่จะมาดำเนินการในเรื่องของการบริการมอบหนังสือเรียนให้กับเด็กนักเรียนค่ะ วันนี้นะคะนี่ค่ะ เห็นคุณครูไหมคะเหงื่อเต็มเลยค่ะนะคะสงสัยจะยกหนังสือนะคะตั้งแต่เช้า นะคะนี่ค่ะทีมงานนะวันนี้เป็นเป็นระดับม ห้า หัวหน้าระดับนำทีมมาเลยนะคะแล้วเราก็จะมีคลังเอกสารนะคะเห็นไหมคะดูสิเนี่ยครูทำงานหนักมากเลยนะคะนะทำงานหนักมากนะคะดูน้ำหนัก
จากข้างใน
อ่า
ข้างนอก
เอกสารนักเด็กๆมาถึงต้องหยิบเองนะคะเราไม่มีการส่งให้นะคะ อ่าและจากนั้นเด็กๆก็ จะมาส่งเอกสาร เมื่อตรวจสอบเอกสารแล้วก็ส่งคืนตรงนี้ใช่ไหมคะ เยี่ยมมาก แล้วไปไหนต่อเนี่ย <laughs> แล้วจากนั้นเด็กๆก็เดินออกไปทางนู้นนะคะ ทุกคนรู้สึกจะมีความสุขมาก แล้วหัวหน้าระดับเองแต่ละระดับนะคะ เขาก็ออกแบบรูปแบบงานนะคะลองคุย
ผอครับแล้วฝั่งนู้นก็จะมีไดทูสำหรับผู้ปกครองที่ไม่ลงจากรถ
เยี่ยมมาก
ไม่สะดวกลงจากรถแล้วก็ก็จะวนรถเป็นวงกลมออกไปรับหนังสือที่เตรียมไว้แล้วนะครับ
เยี่ยมมากค่ะ
แล้วก็มีจุดซื้อสมุด แล้วก็ผู้ปกครองก็ขับรถออกไปได้เลยครับ
อืม จ้า แล้วเราก็ได้รับคำชมมากเลยนะคะ ว่า มาห้านาทีได้หนังสือเรียนเรียบร้อย เซฟตี้ และครบเครื่องค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ